เรามาอยู่กันที่บูธสมาคมกาแฟพิเศษไทย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ท่านนายกมาเองเลย เป็นไงบ้างภาพรวมงานตอนนี้
ก็ คนจันรวย
<laughs> จริงจริง
<laughs> แล้วก็จริง แล้วก็เรื่อยๆนะจริงๆแล้วก็แต่ว่ามันมีของแปลกๆเยอะเลยอะงานเนี้ย มีทั้งแบบให้ชิมกาแฟมีแจกตอนนี้บูธทุกบูธรักกันหมดละแล้วก็เครื่องแปลกคนแปลกคนสำคัญมากมีแบบประหลาดแปลกๆเยอะมากเลย
ใช่ใช่ เครื่องแปลกคนแปลก <laughs>
ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี
ใช่ครับ
เหมือน ได้มาเที่ยว แล้วก็มีพวกแบบงานอะไรที่มันเกี่ยวข้องด้วยอ่ะกินกาแฟเมาคาเฟอีน
โอ้ย
แล้วก็ไปกินเบียร์
<laughs> อันนั้นตกเย็นตกเย็น
อันนั้นดีอันนี้ดี
เปลี่ยนน้ำ
ชิมตอนกลางวันไปซื้อกันตอนเย็นใช่ค่ะใช่
แล้วที่สมาคมอะไรแปลกนะ บอกทีครับ
คนไม่ใช่
<laughs>
กาแฟค่ะกาแฟเราจะมีกาแฟที่หายากอันนี้
นี่ นี่ครับ
ใช่กาแฟหายากทั้งหลายแหล่ทั้ง10อันดับ
ตัวนี้คือเป็นจากแรงนี้ใช่ไหมฮะ
3 process ใช่ค่ะ อันเนี้ย
สาม process นี่เลยนี่
มันจะเป็น wash honey กับ natural เนาะแล้วก็จะมี
อ๋อ
rank 1 ถึง 10 ซึ่งทั้งหมดมันมี 30 ตัว
ครับ
ทีนี้เราก็ชงเป็นรอบๆค่ะ แล้วตอนเนี้ยคุณพี่ก็ได้มาตอนที่เป็น
ว้าว
rank 1 natural
ว้าวต้องได้ชิมแล้วล่ะ
ที่เป็นตัวแพงสุด
ครับผม
พอดีเลย
ตัวนี้เด็ดตรงไหนฮะ
จริงๆ คือมันเป็นทั้งเรื่องของสายพันธุ์ด้วย สายพันธุ์รวมถึงการที่เกษตรกร process มา
อ๋อ
แบบ คือมันเป็นการทำ natural ให้มันสะอาดมากๆ เนี่ย จริง ๆ มันเป็น challenge เนาะแล้วของเขาเนี่ยยังสามารถทำ
ครับ
natural process ให้เกชาที่มันมีความเป็น top note ดอกไม้
ว้าว
พวกที่มันเป็นแบบ perfume จ๋าๆ เนี่ย
ว้าว
acid ก็ complex มากๆ และทำ natural process โดยที่ยังมีคง character ของเกชาที่สะอาดได้อะ
ว้าว
คือมันเป็น combination ที่แบบลงตัวมาก
โอ้ยอยากชิมแล้วอะ
ว่าใช่
ตัวไหนนะฮะ
ทั้งเป็นมีทั้งการหมักแล้วก็มีแบบ เป็นการหมักที่แทบไม่ได้กลิ่น vinegar หรืออะไรแบบนั้นเลย perfume จ๋ามาก
อ๋อ นี่คือแรงหนึ่งคือตัวนี้
ใช่ ตัวนี้ที่ขึ้นขึ้น
โอ้สกอร์ 92.89 โอ้โห
มาลองกัน ร้อนนะคะคุณพี่ สดสดเมื่อกี้เลยนะคะก็คือ
โอเคครับ ผู้ชนะการประมูลคือ
bluekoff กับ Factory Coffee ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ครับ นี
รว่มตัวกันประมูลเพราะว่าเดี๋ยวตังค์ไม่พอ
<laughs> อืม ใครมาทันท่านนายกนะ คือแค่รินออกมาก็หวานแล้วอ่ะอืม
ใช่ไหม มันอยู่ที่คนนะคนเทไม่ได้ทำด้วย คนเท
เฮ้ยอร่อยจริงๆนะ
มันหอมมาก มันหอมที่แบบ
หอม
หอมเหมือนฉีดอะไรเข้าไปเลยอะ
อันนี้คือแบบไม่ได้แต่งอะไรเลย คือเป็น process
No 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 ด้วยความที่พอมันเป็นเกชา และเป็นเกชาที่ต้นมันชัวร์แล้วอ่ะ
อืม
ต้นมันแบบสมบูรณ์พออายุได้ที่เหมือนแบบแตกสาวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
เออ มันไม่เด็กเกินไปต้นมันกำลัง
มันหวานฉ่ำมากเลยอ่ะ
ใช่ มัน juicy mouth feel มัน
อืม
complex acidity แล้วก็ดอกไม้มาเป็นพุ่ง Lavender rose
นี่รู้สึกเป็น natural ที่
สะอาด
clean
มาก
ไม่ได้แบบ ferment มาก อร่อยมาก
ดีใจ
ใช่เลย
ใช่คุณค่าที่คุณคู่ควร
อร่อยจริง โอ้คุณนุ่น ราคากิโลกรัมละเท่าไหร่นะครับตอนประมูล
ตอนประมูลมา 33,500 บาทต่อกิโลกรัม
30,000ต่อกิโล
ใช่เมล็ดดิบนะ
โอ้โห
คั่วเสร็จหายไปอีก 20%
โอ้โห เดี๋ยวจะพาไปดูตัวที่คั่วแล้ว
ใช่ นี่
ไปดูราคาซิเท่าไหร่
เอามาเปล่าก็ไม่เอามาเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าก็ถ้าไม่เจอก็ search เอา search เอาใช่
มีครับ
มีทั้ง bluekoff กับ factory
ใช่ แล้วก็มีตัวอื่น rank อื่นก็นะ
ใช่ อันนี้ก็คุณค่าที่คุณคู่ควรชิมได้หมดเลย
ไม่ธรรมดานะ
แล้วคนก็ชอบมาถามว่าแบบ อันนี้คือขายไหมขายเป็นแก้วๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะวันนี้มาไม่ค่ะ ชิมฟรี แต่ถ้าอยากไปตำต่อ มีผู้ชนะการประมูลอยู่ตรงนี้
นี ไง
นี่ ใช
น่ี่มีบอกหมดเลยครับรายละเอียด
ใช่
ผู้ชนะการประมูลสกอร์นะครับแล้วก็เกษตรกรผู้ process ใช่ นี่ฝั่งตรงข้ามก็คือ bluekoff นั่นเอง
เพื่อการจัดงานที่ง่ายนะคะ เราก็คือเดินข้ามฝั่งมาค่ะบริษัทตัวเอง
<laughs> ไหนครับกาแฟตัวที่คั่วแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน
แรงหนึ่งอยู่ใน Facebook
<laughs> อ๋อไปตามกันได้ไปทักได้ inbox นะ
ไป ติดตามเพจ Facebook bluekoff นะคะ แล้วก็ตามหากาแฟประมูล มีแรงหนึ่งแรงหนึ่ง
ครับผมไปส่องราคากันแล้วก็ไปเลือกช็อปมาชิมกันนะ
น้องรู้น้องรู้ ใช่ไปส่องราคาใช่ค่ะ
แล้ว bluekoff อะไรแปลก
ก็ คนเหมือนกัน ไม่
<laughs>
น้องๆ ก็จริงๆเราขนเครื่องมา ขนกาแฟมาใช่ค่ะ
มีเครื่องนะครับ นี่
ด้วยความที่เรายังไม่แน่ใจเราไม่เคยมาตลาดตรงนี้จริงๆจังๆเนาะ ก็เลยแบบเข้าใจว่าคนมาเดินห้างเนี่ยก็น่าจะเป็นคนดื่มที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีพวกแบบกาแฟ ที่เขาเอาไปทำอะไรต่อก็ได้ แล้วก็แบบจะให้บดเป็น drip เป็นเอสเปรสโซ่ไปก็ว่าไป แล้วก็มีอุปกรณ์
มีเครื่องสำหรับ home use home brew นะ
ใช่ มีก็คือสายหมีน่ารักน่ารักใช่ Superkop ใช่
นี่อันนี้คือ home use นี
ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
่ผู้หญิงก็ยกได้
ใช่ อันนี้สำคัญนะ การที่ให้ผู้หญิงยกได้เนี่ย
เนี่ยครับ
เพราะว่าเรามันแบบถ้าเอาไปใช้ตามร้านเล็ก ๆ อย่างเงี้ย จะให้ชงติดต่อกันอะ ผู้หญิงก็
ได้กล้าม
กล้ามขึ้น อันนี้ไม่ต้อง
จะบอกว่า
อันนี้ไม่กล้าม แขนคือบาง
ถ้ามาที่งานที่จันทร์นะครับ ไปลองกดที่บูธ Lekaround ได้ ที่บูธเนี่ยกดเองชิมเองได้เลย
ใช่ กดกันมันเลย ใช่
<laughs>
ซึ่งมันก็ดีด้วยค่ะ มันก็เสถียรดี ง่ายอ่ะ มันง่ายดี ชอบอะไรที่มันไม่ complex มาก ซื้อเป็นเซต
ราคาพิเศษไปเลย
อือหือ ใช่
55,000ถ้วน
ซึ่งไอ้เครื่องบดตัวเนี้ย เครื่องบดตัวเนี้ยมันใช้ได้ทั้งตั้งแต่ drip จนถึง แบบ moka pot เลยนะ
เป็นเฟืองอะไรนะครับ
ใช้จนถึง Turkish ได้เลย อันนี้เป็น Less Speed Burr ด้วย ใช้ดีใช้ง่ายอ่ะ
ว้าว
มันทำความสะอาดง่ายที่สำคัญแล้วอ่ะ
อ๋อนี่ไง
ใช่นี่เดี๋ยวทำให้ดูการทำความสะอาดง่ายที่จริง ๆ มันสำคัญนะ คนใช้เครื่องบดอ่ะ
โอ้โห
มันต้องดึงแบบปึ๊บ เสร็จ
เฮ้ยไม่ยากผู้หญิงก็ทำได้เออ
เออ ใช่ออกมาแล้วจ้า
โอ้
แล้ว Raised Speed Burr เนี่ยมันแข็งกว่าเฟืองปกติอันเนี้ย
อา
ประมาณ4 เท่า
อ๋อ
ได้4 เท่าอายุการใช้งานคำว่าแข็งกว่ามันดีกว่าไงคือแบบเฟืองมันจะแข็งคมกว่า
เออๆๆๆ
อย่างเงี้ยใช้ได้เยอะใช้ได้นานใช้ได้หลากหลายแล้วก็ถ้าเกิดแต่ละคนในบ้านกินกาแฟคนละแบบ
ครับ
ก็ปรับง่ายมันเป็น touch screen แล้วก็ปรับเสร็จมันก็ขึ้นโหมดให้เลยอะไรเงี้ยที่สำคัญคือืแบบเวลาคน
อืม อ ม
home use อ่ะเขาขี้เกียจแกะ
อืมๆ
มันไม่แปลกเลยคือแบบขี้เกียจแกะไอ้นี่ออกมาล้างอ่ะ
อืม
แต่กาแฟส่วนใหญ่ถ้ามันรู้สึกว่าเราถุงเดิมมันเริ่มไม่อร่อยใช่ป่ะอย่างแรกที่ต้องเช็คเฟืองบด
อืมๆ อ๋อครับ
เครื่องบดสำคัญมากที่มันจะทำให้กาแฟอร่อย
นี่ นี่ครับก็มาเป่าเช็ดทำความสะอาดนะครับ
เราก็แค่ใส่กลับเข้าไปใช่ เราแค่ใส่กลับเข้าไปอย่างนี้เลย
อืม นี่เฮ้ยเข้าคู่กันก็เฮ้ยโอเคนะนี่
ใช่
อา
แล้วพอทำความสะอาดเสร็จปุ๊บเราก็ใส่กลับเข้าไปง่ายๆได้ไวๆ นี่เสร็จปุ๊บ
โอ้ก็ calibrate เบอร์นิดหน่อยเนาะ
แค่นี้เลยแล้วก็หมุน แทบไม่ต้อง calibrate เลยตัวเนี้ยเพราะว่ามันล็อกโดยแบบเหมือนเขาเรียกว่า
อื มอ้าวเหรอ
foolproof อะโฮคาโยเกะอะที่มันแบบว่าลงมันจะต้องลงล็อกนี้เท่านั้น
อา อ๋อครับเข้าใจแล้ว
มันเปลี่ยนด้านไม่ได้เลยนะมันต้องล็อกนี้เท่านั้นแล้วพอลงเสร็จปุ๊บถ้ามันลงไปแล้วมันไม่คลิก
ครับ อืม
มันก็จะเหมือนไม่ตรงอ่ะมันไม่
อืม
calibrate พอกดลงไปแล้วพอนี้มันเด้งขึ้นมาปุ๊บโอเคคุณอยู่ที่เดิม
อา
แล้วค่อยจับหมุนใช่
ครับผม โอ้โฮแจ๋วมาก
อืม
ว้าว
รู้ว่าคนทำกาแฟที่บ้านสำคัญคือมันต้องง่ายนะ
อืมต้องง่ายต้องง่ายใช่ครับ
คืออย่าทำให้มันยาก อืม
อืม
ใช่ เครื่องนี้
สวย
discon แล้วนะจ๊ะ
ว้าว
ใช่
limited อะสิครับ
สำหรับนักสะสม
แบบนี้ อื้อฮือ
ใช่ค่ะ ก็ขายต่อนะได้ราคา เพราะส่วนใหญ่รามาเขาจะมาเป็นแบบพวก limited edition เนี่ย
อ๋อ
คือเหมือนโรเล็กอะคือทำเสร็จปุ๊บออกมาแล้วก็ขายเสร็จแล้วก็หยุดทำอันนี้รุ่น Legacy ปีที่แล้วนะคะ
ครับผม ครับ
ก็คือ
ว้าว
discon ไปแล้ว แต่ว่า
ตอนนี้เหลือกี่เครื่องแล้วครับตอนนี้
ก็เหลือตัวเดียวมั้ง
เฮ้ยโอ้โฮ limited อะสิ
หรือมีอีกหรือตัวโชว์ตัวหนึ่งแล้วก็ของในสต็อกตัวหนึ่งไม่รู้
อ๋อ ราคา
ใช่ 300,000
นี้ถ้าเป็นชุดตัวเฟืองบดตัวบดเมื่อกี้ 308,000 บาทโอ้โฮ
ค่ะ ถ้าใครบอกว่าตามมาจาก
ลดแล้ว
Lekaround แล้วก็ไปตามที่bluekoff
ว้าว
เดี๋ยวนุ่นให้เพิ่ม
นี่ต้องทักมาทักมา <laughs> นี่ๆๆๆ
ใช่ค่ะทักมานะคะ สีใหม่สีใหม่สีเทา ใช่ มันจะเป็นแบบ คือมันตั้งได้อยู่กับทุกที่อ่ะ จะตั้งกับเคาน์เตอร์สีดำสีขาว
ครับ
สีอะไรก็ได้
อืม
ใช่ค่ะ ก็น่ารักดีเนาะ
สงสัยนิดหนึ่งส่งราคาต่างกันประมาณ30,000กว่าบาทนี่ต่างตรงไหนนะครับ
อันไหนอ๋ออันนี้กับอันนั้นเหรอ
ใช่ครับ
ศักดิ์ศรี
<laughs>
<laughs> อันนั้นมัน limited edition เออ
เออ อาๆๆมีความ limited อาโอเค แล้วตัวนี้เฮ้ยตัวนี้เป็นยอดนิยมเหมือนกันนะตั่วนี้
ใช อันนี้อ่ะมัน มันนับเป็น home use ก็ได้นะแต่คือมันแข็งแรงแบบหมายถึงว่ามันเป็น
ครับผม
workhorse อะคือมันทำงานนานได้แบบต่อเนื่องยาวๆ
อืม
คนส่วนใหญ่ชอบซื้อไปออกบูธ
ใช่ผมเห็นหลายตัวมากตัวนี้
ออกบูธเป็นพันช็อตก็กดไปเถอะอะไรแบบเนี้ยง่ายมาก
อืม
โดยถึงว่ามันจะต่อตรงแต่ทั้งหมดอันนี้คือทั้งต่อตรงได้แล้วก็เติมน้ำได้นะ ต่อตรงหมายถึงเอาน้ำ in น้ำ inlet ดีๆ
อ๋อต่อตรงได้นี
ต่อตรง่ได้จากเครื่องกรองได้เลย
นะครับ
แล้วก็ปล่อยได้แล้วหรือจะเติมน้ำก็ได้ เพราะว่าคนก็ชอบซื้อไปออกบูธ
อา ครับ
ใช่
นี่ถ้าเห็นนะตัว GS3 ตัวนี้นี่คือ สบาย ต่อวันเป็นพันช็อต
เป็นพันเลย จริงต่อเนื่อง
เออเป็นพันเลยโอ้โฮ
ต่อเนื่องคนชอบซื้อในแลบในอะไรพวกเนี้ยคือเปิดร้านนี่คือไม่ต้องกลัวมันเจ๊งอ่ะ ใช่
อืม
ก็ตอนนี้มันมีมินิ GS3 เนาะแต่ไม่ได้เอาน้องมีค่าตัวเล็กมาเพราะของใกล้หมดแล้ว
อืม อือฮึ
แล้วก็ ถ้า ใครบอกว่าตามมาจาก Lekaround
อา
นะและอยากได้แบบเครื่องพวกนี้
อา
บอกมาว่าตามมาจากเพจ
ทักมาทักมาอา
Lekaround แล้วเดี๋ยวให้ราคาพิเศษกว่าโปร
พิเศษอีกแล้วอา เฮ้ยมาอีกตัวหนึ่งถือว่าเป็นตัวแปลกเลยครับมันคืออะไรครับเนี่ยตั้ง3ชั้น
ห้างไม่ใช่
<laughs>
Talk of the Town นะคะพารากอน
เออ
พารากอนมันเป็น brewer ตัวใหม่อันนี้คือก็เพิ่งใส่
ครับ
chilling lock เข้าไปเนาะ
อ๋อ
เป็น
มันต้องเอาไป freeze ไหมครับตัวนี้หรือแช่เย็น
เอาไป freeze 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 ก็ดี
อืม
แช่เย็นก็ได้ แล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
อา
จริง ๆ อันนี้อากาศมันร้อนเนาะยอมรับ มันจะไม่
อืม
condense เยอะ โดยเฉพาะถ้ามันโดนไอ้นี่แล้วนะ โดนความร้อนแล้วอะทีนี้จะบอกว่าเวลาที่เราเทอะ การมีลูกตัวเนี้ย ลูกมันไม่ใช่แค่แบบสแตนเลสอะไรก็ได้นะ
อืม
อันนี้ไหนๆเราก็จะไม่ได้กินอะเนาะ
มันพิเศษเนาะเออเล่าให้ฟังหน่อยมันพิเศษยังไงไอ้ตัวนี้เนี่ย
เอออันนี้เราก็ไม่ได้จะกินใช่ไหม อันเนี้ย ถ้าพี่ลองเขย่าเขย่าข้างในอะ มันเป็นเจล
อ๋อเออๆมันเหมือน
มันไม่ใช่แค่ลูกเหล็กธรรมดานะ
มันรู้สึกเหมือนไข่อะคอนแบบก๊อกๆๆๆอยู่
ใช่
เออ
ซึ่งมันเป็นเจลที่กระจายความเย็นออกอย่างเดียว คือนึกออกปะว่าถ้ามันเป็นลูกธรรมจุดประสงค์ของพวกการใช้
อืม
chilling lock ก่อน
อืม
มันคือการความตั้งใจคือการเก็บอโรมาเก็บกลิ่นที่มัน delicate มาก ๆ ที่มันแบบ
อ๋อ
บางเบามาก ๆ อ่ะ ให้มันกลับให้มันยังอยู่ในน้ำกาแฟได้
อา อ๋อ
นึกออกปะซึ่งนั่นหมายความว่า อันนี้เป็น point
อืม
ซื้ออันเนี้ยจะคุ้ม
อืม
ถ้ากินกาแฟดี
ว้าว
ถ้าอยากกินกาแฟดีๆ กินแล้วกินกาแฟดี
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าเป็นพวกกาแฟที่มันไม่มีอะไรอยู่แล้ว
อืม
มันก็ไม่ช่วยนะ
อ๋อต้องเป็นกาแฟที่แบบ
แต่ถ้าสมมติใช่ สมมติว่าแบบเป็นพวกแบบ
มีของอยู่อืมๆ
ตัว premium reserve เราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ที่มันจะมีความ complex เยอะๆอ่ะ
อืม
จะได้ complex กว่านั้นอีก
อืม
โดยการใช้ตัวนี้ เพราะมันจะเก็บพวกกลิ่น top note กลิ่นดอกไม้ที่มันปกติแล้วสมมติว่าเราบอกว่าเราได้ลิ้นจี่อย่างงี้ใช่ป่ะแล้วบางคนน่ะ
อืม น่า อือๆๆ
drip ไปบางทีก็ได้ rose บ้างไม่ได้บ้างเงี้ยมันมาคู่กัน
อืม
แต่ไอตัวเนี้ยออกมาคือได้
อืม
rose แน่ๆ
โอ้โฮ
แค่มันมีลิ้นจี่
ว้าว
มันจะเก็บไอ้ส่วนที่แบบปกติเขาเก็บไม่ได้อะโดยธรรมชาติของ
อืม
volatile คือไอ้กลิ่นที่มันระเหยหรืออะไรพวกนี้ออกไปอ่ะ
อือๆๆ
อันนี้มันจะเก็บไว้ให้ได้ มันเลยทำให้ เขาเรียกว่า layer ชั้นต่างๆของรสชาติอ่ะ
อืม
มันชัดเจนขึ้น
อื
ฮะ
ผมเคยลองชิมแล้วแหละรู้สึกว่าเฮ้ยกาแฟมันอร่อยอะมันว้าวอะ
ใช่
เออ
ไม่งั้นมันไม่แพงขนาดนี้หรอกค่ะคือมันต้องมีเหตุผล
เออเท่าไรๆ
เท่าไหร่วะ
5
5,300 5,300 5,300
5,300 โอ้โฮ
ได้ไอเซตนี้แล้วก็ได้ chilling log 2 อัน
อา
แต่อย่างที่บอกว่าไอตัวเนี้ย
อันนี้ล่ะ
อันนี้ของอันนี้ prop
<chuckles> อ๋อเป็น prop เป็น prop
<laughs> อันนี้เป็น prop ใช่
<laughs>
คือไอตัวเนี้ยที่แบบว่าที่ให้รู้ว่าแบบเขย่าแล้วมันมีเจลข้างในเนี้ยค่ะ เพราะว่ามันคือการแผ่ความร้อนนะ
อา
หมายความว่าถ้าปกติแล้วอะถ้ามันเป็นพวกสแตนเลสอย่างนี้ใช่ป่ะ
อา
คือมันก็จะเป็นความร้อนแบบข้างในแบบเขาน้ำร้อนข้างนอกก็เข้าไปแบบ
อืม อ๋อ
ข้างในด้วย มันทำให้อุณหภูมิเย็นข้างอันเนี้ยตัวเนี้ยไม่เสถียร
อืม
เราของเขาอะเขาเลยดีไซน์มาให้ว่าไอตัวเนี้ยมันจะอุณหภูมิความเย็นของตัวมันอะ
อืม อ
จะอยู่ได้นานกว่า
ืม
แล้วนิ่งกว่าระหว่างการสกัด
อื
อืมนั่นแหละจ้า
มันเป็นอย่างงี้นี่เองอาแวะมากันได้ที่บูธ
ใช่
bluekoff นะครับเมล็ดกาแฟเยอะเฮ้ยของเล่นใหม่อีกแล้ว
อันนี้ของเล่นใหม่ของเล่นใหม่ พิโคเลตของหนู
โอ้มันยังไงเอ่ย
คือ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เป็นไปไม่ได้เลย แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะทำกาแฟไม่อร่อย
อา
เออใช่เพราะว่า เราก็แค่ใส่ฟิลเตอร์เข้าไปใช่ไหม
ครับผม
ใส่ ลวกฟิลเตอร์ซะหน่อย แล้วก็ใส่กาแฟใช่ไหม
อืม
แล้วก็ปิดฝาใช่ไหม
ครับ
แล้วเราก็เทน้ำ เทให้รอบแรกอะ pre-wet
ต้องวนอะไรไหมครับไม่ต้องเลย
จะวนก็ได้ถ้าอยากสนุก
อ๋อ
หรือแบบเทเข้าไปก็ได้ ซึ่งถ้าเทเข้าไปให้แค่แบบpre-wet ไปรอบนึงก่อน30วิที่เหลือก็เทให้มันตรงกับ ratio ที่ต้องการแล้วเดินไปทำอะไรก็ได้
เออ
คุณก็เดินไปแปรงฟันอะไรของคุณน่ะแล้วก็ค่อยกลับมาดู แล้วก็ปล่อยให้มันเดินไปเลย
อ๋อ
คือจุดขายของเขาคือตรงนี้
อ๋อมันคือ
มันคือไอตัว shower head ของเขาอะค่ะ
อือฮึ
มันไม่ใช่แค่เจาะรูอะไรก็ได้ไง ถ้าเกิดมองดีๆอะมันเป็นการโดนดีไซน์มาให้น้ำที่ออกมามันเป็นเส้นตรง
อืม เออใช่
เท่าๆกัน มันเหมือนอะไรรู้ไหมมันเหมือนเวลาซื้อฝักบัว
ครับ
แล้วนี่เป็นฝักบัวแพงอะ
อืม
มันก็จะได้ consistency ว่าไม่ว่าคุณจะเทตรงไหนน้ำหนักมันจะ กระจายไปทั่วๆเท่าๆกัน
อ
แล้วมันืทำให้แทบเป็นไปไม่ได้เลย
ม
ที่มันจะสกัดกาแฟไม่อร่อย
อืมคือตัว rank 1ที่ผมชิมก็คือสกัดด้วยตัวนี้
ใช่ใช้ตัวนี้
อุ๊ยมันดีมากเลยนะเนี่ย
คือโดยเฉพาะถ้าสมมติว่าใครต้องการที่จะแบบเป็นพวกที่แบบว่า perfectionist นิดนึงหรือว่าต้องการอะไรที่มันง่ายแล้วอร่อยเลย
อา ครับ อืม
ไม่ต้องมานั่งเดาว่าวันนี้ฉันจะชงกาแฟอร่อยไหม
อืม
หรือเป็น error proof ถ้าใช้ที่ร้าน
อืม
แล้วแบบกลัวเด็กบาริสต้าเข้าเข้าออกออกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วแบบกลัวกาแฟจะไม่อร่อยเท่าๆกันทุกคนก็ไอเนี่ยตอบโจทย์
อืมๆ อืม ว้าว
อะไรประมาณนี้
เออเวลงเวลาไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็มาใช่เพราะว่ายังไงรู้ไหมถ้าสมมตินะ20กรัมใส่
ครับ
300 1:15มาตรฐาน
อืม
มันก็จะอยู่ประมาณแบบ3 นาทีมาตรฐานเลยอ่ะคือใส่ pre-wet เข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่ซวกขึ้นมาแล้วมันก็ปล่อย
อืม เฮ้ยมันเจ๋งมากเลย
เดินไปทำอะไรก็ได้
เฮ้ยถือว่าเฮ้ยมันแปลกอีกแล้วครับอือหือ
ใช่ มันดีอ่ะเหมาะสำหรับพวกแลบด้วยพวกทำกาแฟแบบทดลองนู่นนี่นั่น
เออ แจ๋วแจ๋วแจ๋วแวะมาที่บูธสมาคมกาแฟพิเศษไทยแล้วก็แวะมาbluekoffนะครับมาลองเล่นของแปลกๆได้แล้วก็ชิมกาแฟตัวเด็ดๆได้ทุกตัวเลยชิมฟรีด้วย
มาเจอคนแปลกๆด้วย
<laughs> โอเคครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
subscribe ช่อง Lekaround ด้วยครับแล้วเจอกันจันทบุรีครับผมบ๊ายบาย
ครับผม